สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมานะครับ สอนวางลิงก์นะครับ ใน Facebook แบบง่ายๆนะครับ ด้วยตนเองนะครับ วิธีลงนะครับ มา ก็ไปดูคลิปวิดีโอของเรานะ ช่องของผมนะครับ วิธีวางลิงก์ให้คนเนี่ยมาติดตามเยอะๆนะครับ เราก็ทำยังไง อยากทำอย่างไรบ้าง นะครับ อยากให้คนมาติดตามเรานะครับ ก็มาที่ตรงแชร์นะครับ ไปที่คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ไปวางที่เฟซเรานะครับ ไปวางที่เฟซเราเลยนะครับผม แล้วก็ไปที่ตรงโพสต์นะครับ นี่โพสต์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดวางลิงก์แบบนี้ครับ แค่นี้ก็ทำได้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่วางลิงก์ให้ดูนะ เพราะว่าผมวางลิงก์ไปแล้ว1รอบนะครับ โอเค ก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ ช่องน็อตเลอค่านะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักผมก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ